สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้เรามีปืนลมตัวเด็ดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Beeman หนึ่งพันแปดสิบห้า CO สอง Multi-Shot มาดูกันว่าเจ้าปืนตัวนี้มีดีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวปืนมาพร้อมกับโครงสร้างที่เรียบหรู น้ำหนักเบาจับถนัดมือด้ามปืนเป็นไม้คุณภาพสูงให้ความรู้สึกมั่นคงและคลาสสิก เหล็กสลักละเอียดพร้อมสีดำด้านเพิ่มความสวยงามและทนทาน ส่วนหน้าตัวปืนมีลักษณะโค้งมนทำให้พกพาและบังคับปืนได้ง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ชำนาญ ต่อกันที่ภายในและกลไก Beeman หนึ่งพันแปดสิบห้า ใช้ระบบ CO สอง Multi-Shot ทำให้ยิงต่อเนื่องได้หลายนัดโดยไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อยๆ ตัวแมกกาซีนสามารถบรรจุกระสุนได้หลายลูก และระบบบล็อกภายในทำงานราบรื่นลดแรงสะเทือนเมื่อยิงนอกจากนี้ยังมีระบบ safety ที่ปลอดภัย สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุ มาถึงสมรรถนะการยิงกันบ้างเจ้าปืนตัวนี้มีความแม่นยำสูงการยิงแต่ละครั้งสม่ำเสมอและแรงปะทะอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับการยิงเป้าและกิจกรรมสันทนาการ ตัว ซี โอ สอง ทำให้แรงดันคงที่ยิงได้ไกลและคงที่แม้ยิงต่อเนื่องหลายรอบ การตั้งศูนย์ทำได้ง่ายและแม่นยำสำหรับการยิงในระยะปานกลาง สำหรับข้อดีเพิ่มเติมคือตัวปืนมีน้ำหนักสมดุลไม่เมื่อยมือเมื่อยิงเป็นเวลานานและการบำรุงรักษาก็ง่ายแค่ทำความสะอาดและเติม ซี โอ สอง ตามระยะก็ใช้งานได้ยาวนาน นอกจากนี้วัสดุคุณภาพดีทำให้ตัวปืนทนทานต่อการใช้งานหนัก สรุปแล้ว Beeman หนึ่งพันแปดสิบห้า CO สอง Multi-Shot เป็นปืนลมที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวยระบบยิงต่อเนื่องแม่นยำและใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่และผู้ชื่นชอบการยิงเป้า ถ้าคุณกำลังมองหาปืนลมที่ทั้งแรง ทั้งแม่นและคุ้มค่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ